สวัสดีครับผมตีรถสวยราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้นะครับผมจะพาคุณลูกค้ามาดูรถไฟฟ้าที่ประหยัดนะครับ วิ่งใช้งานในครอบครัวนะครับ หรือว่าจะเอาไปวิ่ง Grab คาร์พรีเมียมนะครับผมวันหนึ่งนะครับวิ่งนะถ้าอย่างขยันขยันหน่อย 3-5 รอบเนี่ยมีเงินเหลือหักค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต่ำกว่า1,000 บาทนะถ้าเราขยันวิ่งหน่อยก็รถมันก็เลี้ยงตัวเองได้ แล้วก็พาครอบครัวไปเที่ยวได้นะครับ ตัวรถนะครับเป็น MG EP Plus นะครับตัวนี้เป็นปี 2021 นะครับ สภาพภายนอกโดยรวมสวยๆแบบนี้นะครับ คุณพี่เอาไปวิ่ง Grab คาร์นะครับผม สวยๆแบบนี้สภาพใหม่ๆแบบนี้คุณลูกค้าเห็นเนี่ยต้องถูกอกถูกใจอยู่แล้วนะครับสำหรับรถที่มันใหม่นะและเดี๋ยวสภาพภายในเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันก็คือสภาพภายในก็ยังใหม่เหมือนกัน คุณลูกค้านะที่เอาไปวิ่ง Grab คาร์นะครับมีลูกค้าขาจรเนี่ยต่อไปเขาอาจจะเป็นลูกค้าประจำของพี่ได้นะครับด้วยการขับขี่ของพี่ที่ปลอดภัยและสภาพรถที่ใหม่นะตัวนี้ไม่นะครับวิ่งแค่ 50,000 โลนะครับ การันตีแบตเตอรี่ 10 ปีนะครับ เข้าศูนย์ MG ได้เลยนะครับ ตอนนี้ศูนย์ MG มีทั่วประเทศครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เดี๋ยวเราพาชมดูรถรอบๆก่อนครับ ข้างนอกนี่ ข้างหน้านะครับ มีแต่งมานะครับ เจ้าของเก่านะครับ ตรงนี้เป็นชิ้นสเกิร์ตดำนะครับผม แล้วก็มีแม็กนะ แม็กตัวนี้เป็นแม็กขอบ 18 ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจแต่ไม่อยากได้อยากได้แม็กเดิมเนี่ย ผมเปลี่ยนให้ได้นะครับผม แต่ดิเจ้าของเก่าถือว่ารักษาพอสมควรแล้วก็แต่งมาสวยงามมากนะ นี่ขอบนี่ครับกันศาสตร์ตรงนี้ครับ นี่แหลกหลังคาครับสำหรับเจ้า EP พัด ถ้าเกิดตัวไม่พัดจะไม่มีตัวนี้นะครับผม ดูรอบๆก่อนเลยนะครับ นี่ข้างหลังก็คือ สีสภาพ ผมว่า 95% นะครับ นี่มีเซ็นเซอร์ถอยนะครับผม พร้อมกล้องถอยหลังนี่นะครับ นี่สภาพแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเราไปชมข้างหลังกัน นี่ครับผม ข้างหลังก็เบาะพับได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมพับให้คุณลูกค้าดูเลยครับผม เวลาขนของนะครับ หรือว่าไม่มีคนนั่งนี่พับได้ มันอาจจะไม่ได้ลากมาแบบ 90 แบบนี้เลยนะ แต่ว่าก็คือวางของทิ่มเข้ามาได้พวกถุงกอล์ฟนะ เวลาลูกค้าไปตีกอล์ฟนะครับผม หรือว่าขนของอะไรพวกนี้เล็ก ๆ น้อยๆที่มันแบบไม่ได้ยาวมากและไม่ได้หนักมากนะ เพราะทรงรถมันเป็นรถแวนนะ เวลานั่งมันก็จะค่อนข้างที่จะสบายหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพภายในกันครับผม ไมล์50,000 โล สภาพภายในจะเป็นยังไงนี่ เริ่มดูจากเบาะเลยครับคุณพี่ เบาะหนังใหม่ๆอย่างนี้เลยนะ ปีกข้างนี่ยังไม่ทรุดนะครับ สภาพยังใหม่อยู่นี่ มีที่เท้าแขนนะครับ ใส่แก้วน้ำได้2ช่องนะครับ สภาพยังใหม่ๆอยู่เลย ดูหนังใหม่ๆเลยนี่ สมกับเป็นปี 21 นะครับ คุณลูกค้าขึ้นไปนั่งนี่คือแบบ สภาพข้างในไม่โทรมแอร์เย็นรถไม่เหม็นอับ มีโอกาสเป็นลูกค้าประจำพี่ได้แน่นอนนี่ ออปชั่นครบๆครับพวงมาลัย multifunction นะครับผมรับคำสั่งด้วยเสียงรับโทรศัพท์ที่พวงมาลัยนะครับผมหน้าจอเป็น Android Auto Apple CarPlay นะครับผมนี่พวกระบบแอร์นี่พวกระบบเอียร์นะครับ center ตัวนี้นี่มีโครเมียมรอบนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เบรกมือไฟฟ้านะครับ สภาพดีอย่างนี้นะครับ ผมว่าซื้อไปใช้ได้อีกหลายปีนะครับผมเป็นรถที่ประหยัดมากนะครับ ตอนนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นนะครับ ผมจัดโปรโมชั่นนะครับ ผ่อนเริ่มต้น วันละ 300 นะครับผมนะคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ เอาไปวิ่ง Grab Car Grab Premium สนใจสร้างอาชีพนะครับ ไม่อยากเป็นลูกจ้างใคร อยากทำงานอิสระขับรถนะครับ แล้วก็หาลูกค้าเรื่อยๆ ท่องเที่ยวแบบ adventure ครับ ติดต่อสนใจเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมแนะนำให้ครับผม รถไฟฟ้าเรายังมีอีกหลายตัวนะครับ ที่เป็นแบบนี้นะครับ ขอเพียงแค่คุณอยากสร้างอาชีพนะครับ คุณอยากมีรายได้นะครับ ติดต่อเข้ามาหาเรานะครับ ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ยินดีบริการครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ